The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน ตอนนี้มีคนพูดเรื่อง New Normal กันเยอะนะครับนะ ทาง PostToday ก็อธิบายไปว่า New Normal คืออะไร หวังว่าหลายๆคนคงจะอ่านมานะครับ แต่ว่าจะผมผมจะพูด อ่าอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ แต่อย่างอื่นนะก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลย ต้องบอกว่าเราเลิกพูดเรื่อง New Normal กันนะครับนะ เพราะว่าในความคิดของผมเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะมันไม่เหมือนวิกฤตที่ผ่านมานะ มันคือการพลิกฟ้าคว่ำดินที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของระบบโลก นะต้องเรียกว่าเป็น New World Order มากกว่า อ่ะมาคุยกันเรื่อง New Normal ก่อน New Normal คืออะไรนะฮะ New Normal เนี่ยถูกใช้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด โดย Bill Gross นักลงทุนในตราสารหนี้ชื่อดังนะเป็นชาวอเมริกันผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทพิมโก้นะครับ เขานิยามเศรษฐกิจโลกในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด นะครับ ในสหรัฐนะฮะแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือ Great Recession ในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ว่าเป็น New Normal นะฮะมัน normal เพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันชะลอตัวตัวลงเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติใหม่ New Normal ของทศวรรษที่ สองพันสิบ นะครับเป็นอะไรใหม่ๆเลยก็คือ อ่าต่างจาก normal หรือภาวะปกติในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ หรือก่อนหน้านั้นนะฮะ ที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูสุดๆแล้วก็แฟบลงเมื่อเกิดวิกฤต ดอท คอม นะฮะในช่วง ทศวรรษที่ สองพัน แล้วก็มาเฟื่องขึ้นมาอีกนะครับดังนั้นมันจึงเรียกว่า normal ได้เพราะว่ามันมีขึ้นแล้วก็มีลง เป็น business cycle หรือว่าหรือว่าวัฏจักรเศรษฐกิจเรื่อง business cycle เนี่ย เราพูดถึงไปแล้วในพอดแคสต์กันก่อนนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีวัฏจักรของมัน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอยู่อย่างนี้นะครับ จนกระทั่ง business cycle เนี่ยมาเจอพิษแฮมเบอร์เกอร์ cycle มันไม่ได้ดีดขึ้นอีกนะครับ มันกลายเป็นตกยาวเลยจนจนกันเป็นเรื่องปกติไปนะครับเป็น new normal อย่างเงี้ยเรียก new normal ได้เพราะว่า มันเป็น normal ใหม่ก็คือแทนที่จะ ขึ้น ตกและขึ้นเป็น normal ปกติอย่างเดิม มันตกยาวเลยนะฮะอย่างนี้เรียกว่า new normal ได้ก็คือแบบตกแล้วจนเป็นปกติ ดังนั้นเราจะเห็นว่า new normal เนี่ยคำคำนี้มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจวัฏจักรเศรษฐกิจเป็นสำคัญนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้กระทบแต่เศรษฐกิจนะครับ มันเป็นวิกฤต ที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต นะครับ ไม่ใช่ไซเคิลที่ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ normal เดี๋ยวก็ไม่ normal นะครับแต่มันคือวิวัฒนาวิวัฒนาการใหม่ของสังคมและการเมือง คืออย่างบอกๆเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเนี่ยเรามีวิถีชีวิตแบบใหม่ก็คือการ work from home นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่อง new normal นะเพราะหลังจากนั้นมันจะไม่กลับมา normal อีกแล้วนะฮะ New Normal เลยเราคาดหวังให้มันดีขึ้นมาแบบ แบบใหม่ขึ้นมาได้ แต่ว่าอันนี้คือวิวัฒนาการใหม่เลยก็คือ มันจะ work from home ยาวไปจากนี้อีกนะครับ อย่างวันนี้ที่จะอัดรายการเนี่ยนะ สิงคโปร์บอกว่าบริษัทไหนก็ตาม ที่ยัง work from home แล้วก็ให้ work from home ไปก่อน นะครับ นะมันจะยิ่งทำให้บริษัทหรือภาคธุรกิจเนี่ยปรับตัวไปสู่แนวทางใหม่นะครับ มันคือวิวัฒนาการใหม่นะครับ ไม่ใช่การแบบ วัฏจักรขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าขึ้นแล้วดิ่งยาวกลายเป็นภาวะ ภาวะใหม่นะฮะภาวะปกติใหม่นะอันนี้ไม่ปกตินะครับ นี่คือ new evolution นะครับ ที่จะผลักดันให้ธุรกิจและคนทำงาน สามารถย่นระยะเวลาและต้นทุนได้มากขึ้น นะครับหรือไม่ก็ทำให้เกิดการ lay off ขนาดใหญ่ หรือให้เกิดการปฏิวัติอะไรก็ตามในธุรกิจนะครับ มันคือ evolution คือวิวัฒนาการนะครับ ไม่ใช่ new normal อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อีกอย่างคือ new normal ตอนปี สองพันเจ็ด ถึงอ่าสองพันสิบ กว่าๆเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ทำให้เกิด disruption หรือการสิ้นสูญของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ยังทำงานกันแบบเดิมๆนะทำกันต่อไปแล้วก็รอให้เศรษฐกิจมัน back to normal นะฮะเป็น new ก็คือหวังกันนะครับ ไม่มีใครหรอกครับ อยากจะอยู่ใน new normal ตลอด ทุกคนก็อยากจะ back to the normal กันนะครับ ตอนนี้นะมันเกิด disruption ขึ้น นะเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจการบินก็ disrupt กันแบบ ถูกลูกถูกกังเลย ตอนนี้ต้อง lay off พนักงานกันเพียบเลยนะครับ มันจะทำให้การท่องเที่ยวก็ถูก disrupt อีกนะครับว่าจะทำยังไงกันดีนะฮะ แต่การ disruption เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันเกิดก่อน การระบาดอีกนะครับ มันมีบาง section เนี่ย ถูก disrupted ไปแล้วนะครับ อย่างเช่นสื่อที่ผมทำอยู่เนี่ย จากสื่อที่เป็น ฮาร์ดแวร์ก็คือมีกระดาษมีการพิมพ์นะเราก็ไม่พิมพ์อีกแล้วเราก็มาอยู่ใน ระบบดิจิทัลในโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนี้ก็ถูก disrupt ต่อไปนะครับ กระบวนการ disrupt เนี่ยนะครับในประสบการณ์ของสื่อ มันทำให้เกิดการสิ้นสูญของ แรงงานซึ่งไม่จำเป็นนะครับ work from home ก็เช่นกัน มันจะทำให้เกิดการสิ้นไปของแรงงานแล้วก็ทุนแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่ไม่จำเป็นอีกนะครับ นี่แหละครับที่มันไม่ใช่ new normal มันเป็นวิวัฒนาการใหม่ขึ้นมานะครับ วิวัฒนาการใหม่ของสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามเนี่ย ซึ่งมันแหวกตัวเองมาจากเรื่องเดิมๆเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้โดยการสลัดทิ้งอะไรบางอย่าง นะครับ นะเหมือนสิ่งมีชีวิตในโลกเนี่ย วิวัฒนาการขึ้นมาเนี่ยนะ มันทำมันต้องสลัดอะไรออกไปนะมันทำให้ตัวเล็กลงก็ได้นะครับ ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้นะ มีปีกขึ้นมาก็ได้ มีจะงอยปากขึ้นมาก็ได้ เดินสองเท้าก็ได้ มีสมองใหญ่ขึ้นก็ได้นะ นะ นี่คือวิวัฒนาการที่คล้ายกับตอนนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่คืออะไรนะครับเราพูดถึง New Normal ในทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย มันจะเกิดวิวัฒนาการใหม่ของระเบียบโลกระบบโลกใหม่ นะครับ ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ ในปลายทศวรรษที่ เก้าสิบ เนี่ยมีนักทฤษฎีทางการเมืองที่สำคัญคนหนึ่งนะครับ ชื่อฟรานซิส ฟุกุยาม่านะครับหลายคนก็เคยได้ยินชื่อกันอยู่ผมก็เคยเอ่ยถึงมานะครับ ฟุกุยาม่าเนี่ยเป็นนักคิดซึ่งเชิดชู แนวคิด ประชาธิปไตยเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับบอกว่าหลังการสิ้นสุดของสงครามเย็นเนี่ยนะ มันจะมีแค่อุดมการณ์เดียวเท่านั้นที่อยู่รอดก็คือ เสรีนิยมประชาธิปไตยแบบโลกตะวันตกนะครับซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงอะนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีใครเชื่อฟุกุยาม่าหรอกแต่ฟุกุยาม่าก็ยังทำนายอะไรหลายๆเรื่องนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับ ฟุกุยาม่าเคยพูดถึงนะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับถ้าจำไม่ผิด ว่า มันมีสิ่งที่เรียกว่า the Great Disruption นะครับ ไอ้ Great Disruption เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในในอนาคตนะครับเขาพูดถึงเรื่องที่มัน disrupt ย้อนกลับไปในอดีตก็คือในช่วงครึ่งศตวรรษก่อน ก็คือประมาณทศวรรษที่ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ สหรัฐเนี่ยแล้วก็ประเทศเศรษฐกิจชั้นนำอื่นๆเนี่ยนะได้เปลี่ยนตัวเองจาก ประเทศอุตสาหกรรมประเทศประเทศที่เน้นการผลิตเนี่ยเป็นสังคม สื่อสารสังคมสารสนเทศข้อมูลข่าวสาร นะครับ เกิดอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรขึ้นมา การผลิตหยุดลงนะการแบบผลิตแบบฮาร์ดแวร์นะหยุดลงถูก disrupt นะครับ ปัญหาก็คือเนี่ย การยุติลงของอุตสาหกรรมในสหรัฐเนี่ยทำให้ ไอ้ ไอ้เขตซึ่งมันเป็นเขตอุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่า Rust Belt นะฮะ ในสหรัฐเนี่ยนะ มันถดถอยลงนะครับเพราะว่าการผลิตมันลดลงคนตกงาน นะครับความมั่งคั่งหายไปหลายๆหลายๆเมืองซึ่งเคยเป็น เป็นฟันเฟืองของอุตสาหกรรมอย่างเช่นดีทรอยต์อย่างเงี้ย จู่ๆนะก็ ไม่มีอุตสาหกรรมให้ทำนะครับเขตอุตสาหกรรมย้ายไปประเทศที่มีมีต้นทุนต่ำอย่างเช่นใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าจีนนะครับ ก็กลายเป็น Rust Belt ไปก็คือแบบเป็นเป็นแถบซึ่งมันสนิมมันขึ้น นะฮะอยาก คือเวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมเราจะพูดถึง iron หรือ steel ใช่ไหมครับ steel อันนี้แบบ แทนที่เป็น steel กลายเป็นสนิมเป็น rust ไปนะครับ ไอ้เขตพวกนี้เนี่ยเมื่อก่อนรวยตอนนี้จนแล้ว ไม่มีการผลิตทุกคนไปสนใจเทคโนโลยี information กันหมดเลย พอมันจนลงเนี่ยมันก็อาชญากรรมมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ นะ เกิดความสิ้นไปของค่านิยมแบบเดิมๆนะสังคมซึ่งเคยเน้นเรื่องความผูกพันในครอบครัวก็ไม่เน้นนะค่านิยมที่ที่ฟุกุยามะหรือคนตะวันตกหลายคนคิดว่ามันดีงามก็คือผูกติดกับศาสนาเนี่ยมันไม่คิดกันละนะครับทุกคน เอ่ออยู่กันอย่างเสรีมากเพราะว่าฟุกุยามะบอกว่าพอมันเกิด disrupt แล้วเนี่ยจากสังคมที่เน้นการผลิตเนี่ย คนจะมารู้สึกว่าตัวเองมีเสรีภาพมากขึ้น นะครับเหมือนตอนนี้เลยทุกคนแบบสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยรู้ข่าวฉับพลันรู้ไปหมดเลยรู้ทุกเรื่องเลยครับ รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> พอมันรู้ทุกเรื่องเนี่ย ความรู้คือพลังนะฮะความรู้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเสรีภาพมีอิสรภาพที่จะทำนั้นเราก็แหวกตัวเองจากขนบขึ้นมานะฮะนี่คือสิ่งที่ฟุกุยามะเห็นก็คือสังคมมันจะเหลวแหลกขึ้นเกิด disorder นะสังคมไม่มี order แล้วนะครับเกิด disorder ขึ้นนะครับ ดังนั้น ไอ้ disorder เนี่ยมันไม่ไม่ได้มีแค่แบบ การสิ้นไปของอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะมันสิ้นไปของ ระเบียบสังคมด้วยนะ ระเบียบสังคมได้ทำให้เขตเมืองซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยดาวทาวน์เนี่ย เป็นเขตที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยนะมันกลายเป็นเขตซึ่งมีคนตกงานเยอะมาก นะครับ มันกลายเป็นว่าดาวทาวน์เนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมของคนที่เป็นอาชญากร คนที่อับจนในชีวิตไม่มีอะไรทำต้องปล้นชิงอะนะมี homeless เยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็คือการสิ้นไปของออเดอร์ และเกิด disorder ขึ้นเพราะว่าเกิดการสิ้นไปของ พลังการสร้างความมั่งคั่งในประเทศ นะครับเหมือนตอนนี้เลยนะเหมือนตอนนี้นะครับ เทียบกับตอนนี้ก็คือตอนนี้เกิด disruption เหมือนกันมันเป็น great disruption เหมือนกันนะ great disruption เนี่ยนี้ก็คือทำให้เกิดการสิ้นไปของแรงงานเหมือนกันนะครับเพราะว่า work from home และอย่างที่บอกไปคือปัจจัยการผลิตและแรงงานการผลิตเนี่ยที่ไม่จำเป็นจะต้องถูกคัดออกไป นะมันเป็นโอกาสดีในการลดต้นทุนนะครับ แต่มันจะทำให้เกิดสิ่งที่ฟุกุยามะชี้ให้เห็นว่าเกิดกับสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ เป็นต้นมาก็คือ อาชญากรรมมันจะเพิ่มขึ้นนะ disorder มันจะเพิ่มขึ้น เพราะคนไม่มีงาน นะเสาหลักในสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันถูกเขย่า มันถูกโค่นล้มนะครับ อันนี้ต้องจับตาให้ดีนะครับ นะ ฟุกุยามะก็บอกว่า disorder ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะไม่รู้จะแก้ยังไงตอนนี้มันก็ยังเกิดอยู่นะครับนะเนี่ยเราเราแยกก่อนนะไอ้ไอ้ disorder อ่าหรือ disruption ที่จะเกิดหลังจากโควิดเนี่ยนะมันอีกเรื่องนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ฟุกุยามะเห็นเนี่ยมันก็ยังแก้ไม่ได้เลยนะครับคือความสับสนความอลหม่านของสังคมเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะแก้ยังไง นะครับ แต่เขามีความหวังในอนาคตเนี่ยสหรัฐจะกลับมามีออเดอร์อีกครั้ง เขาเรียกว่านะ renorming of society คำว่า renorming นะโปรดสังเกตคำว่า norm norm ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นคำเดียวคำว่า normal นะเหมือนที่เราใช้คำว่า new normal นะ norm เนี่ยก็คือบรรทัดฐาน บรรทัดฐานในสังคม renorming ก็คือสร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาในสังคม นะมันไม่เหมือนกับ new normal แม้ว่ามันจะเป็นคำที่มีรากศัพท์เดียวกันก็ตาม นะครับ norm ตัวนี้เนี่ย มันเป็นคำใกล้เคียงกับคำว่า new order มากกว่า นะฮะ เป็นสิ่งที่สหรัฐจะต้องทำขึ้นมาเพื่อจะ เพื่อจะสร้าง ทำลาย disorder คือความสับสนอลหม่านในสังคมและสร้าง order หรือระเบียบใหม่ขึ้นมาให้สังคมมันมีความหวัง มีความมั่นคงขึ้นมาอีกนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ฟุกุยามะอยากจะเห็น นะ ซึ่งเขาก็ยังไม่เห็นนะ กลายเป็นว่าตอนนี้เกิด disorder ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งด้วยซ้ำไป นะครับแต่จะให้ผมวิเคราะห์นะครับ อิงกับ สิ่งที่ฟุกุยามะคาดเดาไว้ฟุกุยามะบอกว่า ไอ้ disorder เนี่ยมันจะบีบให้เกิด กลุ่มหัวรุนแรงขึ้นในสังคม ซึ่งทนไม่ไหวอีกแล้วกับความสับสนอลหม่าน ความวุ่นวายในสังคมทั้งหลายเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ก็คือกลุ่ม conservative หรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมแล้วก็กลุ่ม เคร่งศาสนานะครับซึ่งมีมากเลยในสหรัฐ และ powerful มากคือแบบทรงอำนาจมากตอนนี้นะครับ พวกนี้คือกลุ่มที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ ในตอนนี้ตอนนั้นฟุกุยามะไม่เห็น ว่าทรัมป์จะพังงาดขึ้นมาตอนนี้เราเห็นงั้นผมวิเคราะห์ได้เลยว่า ตอนนี้เนี่ย <coughs> สิ่งที่ฟุกุยามะ ทำนายทายทักไว้เนี่ยมันเป็นเป็นจริงแล้วก็คือว่า กลุ่มหัวรุนแรงกลุ่มอนุรักษ์นิยม ทางการเมืองเนี่ยนะมันพังงาดขึ้นมา โดยสนับสนุนทรัมป์และทรัมป์ก็เห็นโอกาสนี้ นะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับมีกลุ่มติดอาวุธบุกขึ้นมาในในแคปิตอลของรัฐรัฐหนึ่งนะฮะที่ทำการของรัฐรัฐหนึ่งในสหรัฐมาพร้อมอาวุธเต็มมือเลย แทนที่ทรัมป์จะตำหนิติเตียนนะครับเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเห็นเลยทรัมป์บอกว่าก็หยุนหยวนหน่อยรัฐอ่ะ นะรัฐนั้นอ่ะ ผ่อนคลายมาตรการหน่อยสิเขาอุตส่าห์ ถืออาวุธบุกเข้ามาประท้วงเพื่อจะแสดงสิทธิเสรีภาพของความเป็นอเมริกันแล้วนะ เห็นไหมครับว่าทรัมป์กำลังใช้โอกาสนี้ เรียกคะแนนเสียงในกลุ่ม หัวรุนแรงนะครับ หัวรุนแรงในพวกนี้นะครับแม้ว่าจะ อ้างสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล แต่ก็เป็นการอ้างสิทธิ์โดยใช้ความหวาดกลัวมานำ นะครับ อย่างเช่นกลุ่มที่สนับสนุนอาวุธปืน กลุ่มเคร่งศาสนาซึ่งยังจัดการชุมนุมในโบสถ์อยู่ทั้งทั้งที่รัฐบาลห้ามแล้ว โดยอ้างว่ามีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้น นะเราจะเห็นในความยกย้อนของอเมริกาก็คือว่า อเมริกาเป็นสังคมที่ ผู้ภาคภูมิใจในสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลมาก แต่ว่าเมื่อมาเกิดสถานการณ์ที่จะต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของหมู่คณะแล้วเนี่ย อเมริกาก็จะถูกคนเหล่านี้นั่นแหละทำลาย เราก็เห็นกันอยู่ แต่ทรัมป์เนี่ยเห็นโอกาส ที่จะดึงคนเหล่านี้ขึ้นมา เป็นแรงแรงผลักดันของเขาให้เขาเนี่ยสร้างฐานอำนาจขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ทรัมป์เนี่ยคะแนนนิยมน่าจะตกพอสมควรเลยนะครับ นะดังนั้นนี่คือโอกาสนะเคยคือการดึงคะแนนเสียงของกลุ่ม หัวรุนแรงที่คิดว่าไม่มาตรการกักกันโรคของรัฐบาล ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้ มัน เบียดเบียนสิทธิเสรีภาพประชาชนนะครับ
ที่
มันทำลายความเป็นอเมริกัน ดังนั้นเราต้องสร้างออเดอร์ขึ้นมาใหม่ สร้างระบบระเบียบขึ้นมาใหม่ ทรัมป์ก็กระโจน รับรับลูกเลย บอกว่านี่ นี่ไง ค่านิยมอเมริกันมันต้องรักษาไว้ พวกคุณจะไปเบียดเบียนไม่ได้เนี่ย พูดเอาเข้าข้างพวกนี้เลย
พี่น้อง
นะฮะ เราจะเห็นนะ อันนี้แค่การเมืองในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ต่อไปทรัมป์จะใช้โอกาสนี้เนี่ยสร้างระเบียบทางการเมืองใหม่ถ้าทรัมป์มีโอกาส
ส่งรูปมายัง
กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งนะ
ส่งให้ใครนะ
หรือไม่ใช่ทรัมป์ก็ได้ ใครก็ได้ซึ่งเป็น
โอเคโอเค
ฝ่ายอนุรักษ์นิยม อาจจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในอเมริกาก็ได้นะครับ กระนั้นก็ตามเราก็จะเห็นว่าอเมริกาจะต้องสร้าง New World Order ขึ้นมาใหม่หลังจากนี้เนี่ยเพราะอะไรคล้ายๆทรัมป์เองทรัมป์เนี่ยจำเป็นจะต้องสร้างระเบียบขึ้นมาใหม่
อัลบั้มไหนที่
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยคะแนนนิยมตก เขาต้องต้องสร้างต้องดึงคนซึ่ง ซึ่งรู้สึกว่า
ไม่เด้ง
เบื่อแล้วจากกับพวก disorder ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความวุ่นวายทั้งหลายเนี่ย นะความวุ่นวายซึ่งมันเบียดเบียนสิทธิความเป็นอเมริกันชนของพวกเขาเนี่ยนะทรัมป์จะไปดึงคนพวกนี้มาอ้าวเรามาสร้างสังคมใหม่กันดีกว่า สังคมซึ่ง มีความเป็นอเมริกันสูงนะครับ
ต้องเบอร์ยี่ห้อ
มีเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนแม้ว่าไอ้สิทธิเสรีภาพนั้นมันจะทำให้โรคระบาดหนักขึ้นก็ตามนะครับ หลังจากนั้น โลกตะวันตกก็จะผนึกกำลังกันนะครับเพราะว่าโลกตะวันตกตกอยู่ในสถานะเดียวกันก็คือ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการควบคุมโรค นะครับ ฉะนั้นก็ต้องหา แพะมารับบาปแน่นอนว่าจีนจะเป็นแพะหรือว่าจีนจะเป็นผู้ต้องหาก็ตามเราไม่สามารถที่จะชี้นำได้ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือที่ผมมองเห็นก็คือในตอนนี้ มันจะมีการรวมตัวกันสร้างออเดอร์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ สร้างศัตรูนะสร้าง สร้างคนอื่นขึ้นมานะเวลาเราเราเราถูกใครโจมตีเนี่ยนะ เราจะต้องโบยนะฮะ เราต้องหาคนโบยเนี่ยก็คือการสร้าง order order นะ New World Order ขึ้นมาใหม่ โลกตะวันตกจะต้อง มารวมตัวกันกับทรัมป์นะ โดยการตกกระไดพลอยโจรเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นเป้าขึ้นมา แต่ไรแต่ไหนแต่ไรมานะครับ การสร้าง New World Order เนี่ยมันจะมีการประชุมใหญ่ของประเทศตะวันตก โดยสหรัฐจะเป็นผู้นำนะ จะมีการตกลงกันว่า เออ นี่มาตรฐานค่าเงินเป็นอย่างนี้ มาตรฐานเศรษฐกิจอย่างนี้ การตกลงการค้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะจัดการกับสหภาพโซเวียตยังไงนะฮะ มันจะมีการประชุมกันอย่างเงี้ย หลังจากนี้คอยจับตาดูดีๆนะครับ มันจะมีการประชุมกันหรือไม่ ไอการประชุมอะไรใดก็ตามซึ่งเกิดขึ้นโดยไม่มีจีนเข้าร่วมเนี่ย มันคือการสร้างออเดอร์ขึ้นมาใหม่ New World Order ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นการชำระความผิดพลาดของโลกตะวันตก แล้วก็ซุกมันไว้ในพรมนะ แล้วก็หันปากกระบอกเจียมปืนไปที่จีนนะครับ มันคือการสร้างนอร์มขึ้นมาใหม่ นะเหมือนที่ฟุกุยาม่าเรียกว่าเป็น renorming นะฮะ แต่มันไม่ใช่ renorming ของสังคมนั้น จะเป็นการ renorming ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จะมีการกำจัดการค้าเสรีนะเพราะพวกนี้มองแล้วว่าจีนได้ประโยชน์จากการค้าเสรี ทั้งทั้งที่โลกตะวันตกนี่เป็นเป็นคนเชิดชูการค้าเสรีแท้ๆนะครับ พอมันไม่ได้ประโยชน์นะครับ ก็ทำลายมันซะอะไรเงี้ยนะต่อไปนี้จะมีระบบใหม่ขึ้นมา จะเรียกว่าระบบถ้าคุณไปค้ากับเขา ก็คือค้ากับจีน อย่ามาเอาเราเป็นเพื่อน มันจะคล้ายๆกับตอนที่เกิดสงครามเย็นนะครับ นี่คือออเดอร์ของโลก ระบบระบบระบบโลกนะครับ ที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ หลังจากนี้นะครับ พวกการบีบคั้นอะไรต่างๆนานานะเอาละครับ แล้วก็พูดถึงระบบโลกกันแค่นี้ก่อนนะฮะ ที่จริงมันเป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างที่จะซับซ้อนมาก ผมพยายามพูดให้มันง่ายขึ้นนะครับ แม้ว่ามันก็จะยังงงๆอยู่ก็ตามและขออภัยด้วยวันนี้ใช้คำภาษาอังกฤษเยอะมากนะ แต่มันจำเป็นเพราะว่าเป็นศัพท์ใหม่ๆ ซึ่งยังไม่มีการนิยาม เป็นสถานการณ์ใหม่ๆเลยนะครับ ไม่รู้จะนิยามด้วยภาษาไทยง่ายๆยังไงดีนะครับ ก็อาจจะงงๆนิดนึง อาจจะรำคาญดีกว่าครับ อย่าเรียกว่างงเลย เพราะว่าใช้คำไทยคำอังกฤษคำนึงอ่าก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามันมีคำศัพท์ที่ง่ายนี้ ก็จะพูดอธิบายให้ง่ายขึ้นกันละกันนะครับ วันนี้ The Expert กับผมกรกิตติฐานหมดเวลาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาวิเคราะห์สถานการณ์โลกกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้สวัสดีครับ
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกฤต ดิษฐาน